หากเราท่านทั้งหลายสังเกตนะว่าเราขวนขวายหาสมบัติทรัพย์สินให้กับชีวิตแทบตาย สุดท้ายแล้วเราเอาสมบัติทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นไปไม่ได้เลย เราเอาบ้านไปไม่ได้เลย เราเอารถไปไม่ได้เลย เราเอาแก้วแหวนเงินทอง เราเอาสิ่งที่เรารักที่สุด ที่เป็นวัตถุใดๆก็ตามเอาไปไม่ได้เลยวันที่เรานั้นเสียชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาสมบัติบนโลกอย่างเดียว และสุดท้ายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้เลย เอ๊ะ แบบนี้มันใช่หนทางหรือไม่ หรือเราหาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมาเพื่อเลี้ยงชีพโดยชอบ ประกอบไว้ดี และหาสมบัติที่แท้จริงนั่นคืออริยทรัพย์ เราแปลงแรงเป็นบุญ เราแปลงทรัพย์เป็นบุญ บุญนี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าเป็นที่พึ่งให้กับเราในโลกนี้และในโลกหน้าต่อไป บุญต่างหากที่จะเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริง เป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ บุญต่างหากที่จะส่งเสริมตัวเรา ส่งเสริมเราในโลกนี้ ส่งเสริมเราในโลกต่อไป เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ เกิดมาเป็นคนแบบนี้ได้ นั่นก็เพราะว่าบุญ เรามาอยู่ในสุคติภูมิเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะว่าบุญ บุญเป็นที่พึ่งของเรา หากเราไม่ได้สร้างบุญไว้เลย ไม่ได้สร้างอริยทรัพย์ไว้เลย เราจะเอาอะไรมาส่งเสริมเราให้มาเกิดมาเป็นคนต่อไป มาพบพระศาสนาก็ยากแสนยากแล้ว มาเกิดเป็นคนก็ยากแสนยากแล้ว เราจะขวนขวายหาเพียงแค่ทรัพย์สมบัติทางโลกอย่างเดียวจริงๆเหรอ คิดให้ดีว่านำไปได้จริงหรือไม่ยามเราตาย เผาไปแล้วก็เอาไปได้หรือไม่ยามเราตาย สิ่งที่จะติดตนตามตัวเราไปมันคือบุญต่างหากที่จะฝังสนิทติดอยู่ในใจ โดยเฉพาะการทำสมาธิ มันจะเกิดพลังของใจติดตนตามตัวเราไป เกิดเป็นบุญ เกิดเป็นวาสนา เกิดเป็นบารมีติดตนตามตัวเราไป ตามแนวทางที่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยังท่านได้กล่าวว่า พลังของใจเนี่ยจะเป็นบุญ เป็นวาสนา เป็นบารมี ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสว่าบุญนี่แหละจะเป็นที่พึ่งให้กับเราในโลกนี้และในโลกหน้าต่อไป เมื่อเรารู้แล้วเราจะรออะไร มองกันให้ดี ทรัพย์ทางโลกมันก็ต้องหานั่นแหละ ที่จะเลี้ยงชีพโดยชอบ เลี้ยงกายให้ดี เลี้ยงครอบครัวให้ดี แต่เมื่อมีแล้วอย่าลืมทรัพย์ทางธรรม ทรัพย์อันแท้จริง ทรัพย์ที่จะเป็นที่พึ่งของเราต่อไป มองกันยาวๆ สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร
โยมสังเกตไหม เวลามีคนเข้ามาว่าโยมผิด เมื่อเขาตั้งใจไว้แล้ว เชื่อไว้แล้วว่าโยมต้องผิด บางทีโยมก็อยากจะอธิบาย แต่ก็ขอให้รู้เถอะ เมื่อเขาเชื่อไปแล้วและปักใจว่าโยมต้องผิดในความรู้สึกของเขา ก็ผิดวันยันค่ำอยู่ดี ต่อให้เราอธิบายไปก็จะยิ่งเกิดปัญหาใหม่ บางทีถ้ามันจบที่เรา มันก็ดีเหมือนกัน อาจจะต้องนึกอยู่ในใจว่า งั้นผิดก็ผิดวะ ผิดก็ได้ ถ้ามันจบที่ใจง่ายๆ มันก็อาจจะลดปัญหาจากที่ปัญหาจะใหญ่ก็กลายเป็นปัญหาเล็กๆ ก็ดีเหมือนกันนะ ก็เขาเชื่อไปแล้ว ว่าโยมผิด ต่อให้อธิบายแค่ไหน ก็ผิดวันยันค่ำในความรู้สึกเขา เพราะเขาเชื่อไปแล้ว โยมไม่ได้แพ้หรอก แต่โยมชนะใจตัวเองมากกว่า ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
นิสัยแบบนี้คือคนที่อวดฉลาดแต่โง่ 1. ไม่ฟังใคร เพราะคิดว่ารู้หมด สุดท้ายก็แค่โม้ไปวันๆ 2. ชอบขัดคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูเหนือ แต่ยิ่งพูด ยิ่งดูต่ำ 3. ผิดแล้วยังเถียง เพราะกลัวเสียหน้า จนสุดท้ายต้องเสียคน 4. รู้ครึ่งเดียว แต่พูดเต็มปาก คนฟังก็ไม่อยากเชื่อถือ